วันทำใหญ่ป่าใหม่
อ่าอันนี้ไม่เป็นไร กินข้างในจานจ้ะ
น้ำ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 
ไฮไลท์สีบอกทำไฮไลท์สีไปดูนะมันมีได้ไหมคอมเมนต์แล้วทำไฮไลท์สี
อ้าว มนจะกินผักเหรอ
มากินป่าไหม
ให้มนกินให้แม่ดูหน่อย กินให้แม่ดูหน่อย อ่ะ น้ำมนกินข้าวผัดอะไรนะ โห คำใหญ่มาก <laughs> เก่งมาก เป็นไงคะ ย่ำมี ลุกไปไหนอีกแล้ว
แฮชแท็กแท็กไว้เลยนะสำคัญแฮชแท็กไว้ได้ไหม
ได้ แต่ไม่รู้ว่าในคอมเมนต์มันแฮชแท็กได้ไหม
ดูความชัดมัน
เฮ้ย
<laughs> แม่ อ่ะพูดสิ
I'm gonna do that um
<laughs> ขอบคุณด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ แล้ว
วันดาวจัง
ยาวจังหาเช็ดปาก โอเคหากินต่อ <laughs> เดี๋ยวมันทิ่มปาก จับออกมาดีๆ กินน้ำไหมหิวน้ำไหม กินข้าวผัดกุ้งต่อ อ่ะเช็ดมือ เช็ดมือ
อะไรอ่ะ
กล่อง กล่องใส่ทิชชู่ อ่ะ
นี่นี่กี่น้ำ
สีอะไร
มันกี่น้ำหมดไหมอ่ะ มันกี่ มันกี่น้ำพื้นอ่ะ หลบ
อ้าว มองไม่เห็น มันอยู่นี่เอง <laughs>
นี่ กี่น้ำพื้น
อ้าว นึกว่าไม่มี ที่แท้มองไม่เห็น อุตส่าห์ไปขอพี่เขามา มีสีอะไรบ้าง
มันอันไหนอ่ะ มันอันไหนอ่ะ ไม่มีใจบอกไหม
อ่ะลองสิ
Happy birthday to you.
อ่ะลองอีก
Happy birthday to you.
<laughs> อ่ะมันเป็นปลีเบิร์ดอ่ะ
Happy birthday to
<laughs> อ่ะลองใหม่
you.
ไม่ใช่
Happy birthday.
อ่ะเป่าเค้ก <laughs> อ่ะกินเค้ก <laughs> อ่ะลอง happy birth
Happy birthday to you. บอกได้
อ่ะเป่า <laughs> อ่า
Happy birthday to you. Bye. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
บ้ามันกินอ่ะ
มีเด็กงอแง หุยมวนตูด ดึงเกงขึ้น <laughs> มวนดึงกางเกงขึ้น
มันกินตักกินนะ
ทำไมอ่ะ ก็หนูกินข้าวผัดไม่หมดแม่ก็เอาไปห่อไง เดี๋ยวค่อยกินต่อ ไหนร้องไห้ให้ดูสิหันหน้ามา หันหน้ามาอ่ะร้องไห้
มันกินนะ
กินอะไร
มันกินมันมันกินปอดต่อมันกินตาปอดติกา
ข้าวผัดอะไร
มันมันมันกินตาปอดแล้ว
มันจะกินอะไร
อาตาปอดอยู่ไหนอ่ะ
เอาไปห่อไง
เอา เอาอ่ะมันเอาได้ปอด
เอาอะไรลูก จะเอาอะไรนะ
มันเอาได้ปอดอ่ะ
เอาข้าวปั่นก็เอาไปสิลูก มันเอาไปยัง
ปลาผ้าละที่นอนท่านี้
เอาไปแล้ว
กระดึบไปแล้วกระดึบไปแล้ว ทำอะไรอ่ะ
มันดีเลย
หืม
ดูดู